ข่าวเกี่ยวกับเธอมีมาเป็นระยะระยะนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดนี้ดิฉันว่าหลายคนคงอยากจะฟังน้ำเสียงที่พูดถึงพรรคฝ่ายค้านณวันนี้ที่มาจากพรรคซึ่งเธอเองเป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วยแล้วก็แผนปรองดองกันเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในรายชื่อที่มีการถูกเรียกไปว่าเกี่ยวข้องกับการเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะเอาประเด็นนี้ก่อนค่ะแผนปรองดองค่ะคุณหญิงเพราะน่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่หลายคนมองว่าถ้าจะปรองดองต้องทั้งหมดตั้งแต่ก่อน49 49แล้วก็มาจนถึงวันนี้มองยังไงคะ
ดิฉันสนับสนุนนะคะเพราะวันนี้ต้องถามใจเราเองก่อนว่า 4-5 ปีมาเนี่ยพอหรือยังกับการขัดแย้งปลดล็อกได้หรือยังนะคะ
ค่ะ
คือต้องไขกุญแจออกจากประตูนี้สักทีละแต่ห้องนี้สักทีละนะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เมื่อฝ่ายค้าน ได้ เสนอแผนปรองดองมานะคะดิฉันเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็ควรที่จะต้องสนองรับในฐานะผู้มีอำนาจนะคะและผลักดันให้เกิดขึ้นจริงบนเงื่อนไขที่ สำคัญที่สุดก็คือ1ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะเข้ามาสู่แผนปรองดองเนี่ยขอให้มีความจริงใจแล้วก็จริงจังในการทำ
ค่ะ
อย่าไปทำเพื่อที่ว่ามองแค่ความได้เปรียบความได้ประโยชน์ของตนเองเพราะว่าต้องยอมรับว่าการขัดแย้งตรงนี้เนี่ยนะคะที่เกิดขึ้น 4-5 ปีในบ้านเมืองเนี่ยมันก็มีคนได้ประโยชน์ ถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่ได้อำนาจถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่ได้ผลประโยชน์ถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่มีความสำคัญ แล้วมันก็ยังมีอยู่คนที่ไม่อยากให้ปรองดอง
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ มีผลต่อการ ดำรงไว้ซึ่งอำนาจอะไรเงี้ยนะคะทางฝ่ายการเมืองนะคะ นั้นในฝ่ายการเมืองเองก็มีคิดอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าจำเป็นที่จะต้อง ข้อแรกเลยคือจริงใจจริงจังในการทำข้อที่สองก็คือปรองดองเนี่ยต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่ายุติความขัดแย้งนะเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของฝ่ายการเมืองที่จะมายกโทษ นิรโทษกรรมกันดิฉันไม่ค่อยเห็นด้วย
หมายถึงคดีต่างๆไม่ควรจะนิรโทษกรรมเลยอะค่ะ
นะคะ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า คือมันควรจะเดินคู่กัน ระหว่างการเดินหน้าสู่แผนปรองดองคือปรองดองนี้ต้องเพื่อประโยชน์ชาติไม่ใช่เพื่อประโยชน์นักการเมือง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่ใช่เพื่อเป็นการพูด สวยหรูเพื่อซื้อเวลา อันนั้นก็ไม่เกิดก็พูดไปเรื่อยพูดแต่ปากแต่ว่าวันนี้ที่ภาพที่เราเห็นดิฉันกลัวตรงนี้คือภาพที่เราเห็นคือพูดไปเรื่อยแต่ว่าปากนึงก็บอกปรองดองปากนึงก็
ค่ะ
ยังกล่าวโทษยัง ยังเหมือนกับโทษกันไปโทษกันมาแล้วก็เสียดสีกันไปเสียดสีกันมาทะเลาะกันด่ากันอยู่ ทางสื่ออยู่แล้วมันจะปรองดองได้ยังไงในเมื่อเริ่มบอกว่าจะปากหนึ่งปรองดองอีกปากหนึ่งด่ากันมันไม่จบไงคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เมื่อ ที่พูดถึงเรื่องไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเนี่ยก็เพราะว่า ดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยขบวนการต้องเริ่มสองอย่างพร้อมกันปรองดองเริ่มไปขบวนการที่จะทำให้บ้านเมืองเกิด การใช้ขบวนการทางกฎหมายอย่างเป็นธรรมอย่างยุติธรรมอย่างมาตรฐานเดียวกันก็ต้องเริ่มด้วยนะคะการสืบหาข้อเท็จจริงต่างๆการที่จะ นำผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องทำไม่ใช่ทำผิดไปแล้ว ไม่มีความผิดต้องมายกโทษให้กันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ ปราบปรามการชุมนุมที่มีคนเสียชีวิตเกือบ100 คนนะคะบาดเจ็บ 2,000 กว่าคนก็ต้องสืบข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใสจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมใครผิดใครสั่งฆ่าประชาชนใครฆ่าประชาชนก็ต้องลงโทษ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเกิดการเผาบ้านเผาเมืองนะคะแล้วก็เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์เกิดความเสียหายต่อการค้าการลงทุน ใครสั่งเผาใครเป็นคนเผาก็ต้อง สืบสวนแล้วก็นำคนผิดมาลงโทษเช่นเดียวกัน
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของ เหตุการณ์ที่เอามาพูดกันว่า ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาว่า เกี่ยงกันว่ามาตรฐานมีหลายมาตรฐานมี2มาตรฐานการยึดสนามบิน ก็ต้องนำคนผิดมาลงโทษเช่นเดียวกันทุกเหตุการณ์ที่เกิดความเสียหายและเกิดความผิดในบ้านเมืองเนี่ย ต้องใช้กฎหมายอย่างทัดเทียมกัน
ค่ะ
และให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาเป็นนิติรัฐ มันต้องทำสองมือพร้อมกันขณะเดียวกันการเดินหน้าสู่ความปรองดองก็ต้องเดิน
อืม ค่ะ
แต่ดิฉันเห็นว่าเมื่อฝ่ายค้านเสนอมาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีฝ่ายรัฐบาลในฐานะผู้มีอำนาจแล้วก็สามารถที่จะเปิดเวทีการเจรจาได้เนี่ยต้องรับสนองนะคะด้วยความจริงใจอย่าไป
ค่ะ
ขณะนี้ก็เหมือนจะเกี่ยงตรงนั้นนิดเกี่ยงตรงนี้หน่อย
ค่ะ
ซึ่งดูแล้วเราก็ไม่สบายใจก็ต้องคิดว่าวันนี้เนี่ย 4-5 ปีมาเนี่ยนักการเมืองไม่ค่อยเดือดร้อนนะแต่คนเดือดร้อนคือประชาชนคือประเทศชาติ
ค่ะ คุณหญิงคะถ้าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับการเมืองล่ะคะแล้วเขาบอกว่าเอาล่ะถ้าเกี่ยวข้องกับการเมืองมาเริ่มกันใหม่นิรโทษกรรมไป
เช่น
เช่นเรื่องยุบพรรคกี่รอบก็แล้วแต่นะคะหรือคดีที่เชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับการมาจากการเมือง
ที่ถูกตัดสิทธิ์อะไรเงี้ยนะคะดิฉันไม่ค่อยในส่วนตัวนะก็ยังไม่เห็นด้วยนะคะคือถึง
ค่ะ แต่คุณหญิงได้ประโยชน์นะคะ
ไม่เป็นไรนะคะดิฉันคิดว่าไม่เดือดร้อนคือวันนี้เนี่ยต้องเอาระบบไว้
ค่ะ
ต้องมาย้อนกลับไปก่อนว่าการทำอย่างเงี้ยการยุบพรรคการตัดสิทธิ์เนี่ยเป็นธรรมหรือเปล่านะคะถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องแล้วมายกโทษให้คนที่ถูกไปแล้วมันอาจจะเอาละดูดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้จบ
ค่ะ
มันจะต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นว่าการ ใช้กฎหมายการออกกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปตามหลักยุติธรรมสากลหรือไม่
ค่ะ
มันจะต้องกลับไปที่จุดเดิมที่ประเทศไทยเคยมีที่เป็นนิติรัฐที่มีความเป็นธรรมอันนี้มันไม่ใช่ยุติความเป็นธรรมแต่มันต้องยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะดิฉันอยากให้กลับไปที่จุดตรงนั้นเอาส่วนรวมไว้ไม่ต้องกังวลว่า พวกเราจะถูกตัดสิทธิ์หรือเป็นผู้เสียประโยชน์
ค่ะ
พวกเราเองเนี่ยยอมที่จะเป็นผู้ที่ suffer หรือผู้ที่สูญเสียหรือผู้ที่ต้องอาจจะได้ผลกระทบนะคะในทางร้ายแต่ขอว่าให้ระบบมันกลับไปอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเวลาจะหมดค่ะคุณหญิงขอให้มองหน่อยว่าตอนนี้ในส่วนของพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากที่คุณหญิงร่วมก่อตั้งมาด้วยณวันนี้คนที่เคยอยู่การเมืองเองมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรจะปรับอะไรได้ไหมคะที่หลายคนมองว่าโอ้พรรคเพื่อไทยตอนนี้ขาดผู้นำขาดเส้นทางที่ชัดเจนขาดเป้าหมายที่ชัดเจนโอ้ยขาดหลายอย่าง คนที่อยู่ในวงการการเมืองมองพรรคนี้ยังไงนะวันนี้คะ
คือก็เป็นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็เห็นด้วยนะคะว่าควรจะต้องมีการปรับทั้งเรื่องของถ้ามองเรามองจากข้างนอกเข้าไปเพราะดิฉันเองก็ไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้นะคะ
ค่ะ
ก็เสียดายในฐานะที่เหมือนกับว่ามันก็ เป็นลูกเป็นหลานต่อเนื่องจากพรรคเดิมนะคะ
ค่ะ
คือหนึ่งเป็นพรรคที่มีสสมากที่สุด
ค่ะ
มีศักยภาพในสภาการเมืองวันนี้ต้องดึงกลับไปที่สภากัน
ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ยในฐานะที่มีสสจำนวนมากและเป็นผู้ที่มีความสามารถมากมายก็จะต้องใช้ระบบสภาในการที่จะ ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลตามระบบเนี่ยอย่างแข็งขันนะคะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในไม่ว่าจะเป็นหนึ่งระบบการบริหารจัดการสอง
ค่ะ
ตัวผู้นำสามบทบาทต่างๆเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ถ้าจะมีการปรับนะคะให้ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็คนได้ประโยชน์คือประชาชนถ้ามีการตรวจสอบถ่วงดุลกันที่
ค่ะ
มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะคะ
คุณหญิงคะถ้า ครบแล้ว5ปีที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะแล้วคุณหญิงกลับเข้ามาการเมืองอีกครั้งจะกลับเข้ามาในรูปโฉมเนี่ยแหละอยู่ในพรรคลูกพรรคหลานของพรรคไทยรักไทยหรือว่ามาใหม่เลยคะ
โอ้ต้องตอบคำถามแรกก่อนว่าจะกลับเมื่อครบตัดสินแล้วเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะกลับเข้ามาการเมืองหรือเปล่า
ดิฉันถามคำถามฟันธง กลับไหมคะเอาคำถามนี้ก่อน
ยัง อย่าง50-50เรียนตามตรงเลยไม่ใช่ว่าติดใจว่ามีชีวิตสบายนะคะ
ค่ะ
แต่ที่ฉันดูว่า ระบบเนี่ยมันไปได้ไหม
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยถึงวันนั้นเนี่ยตัวเอง จะไปทำแล้วมีประโยชน์กับตัวเองหรือเปล่ามีประโยชน์กับส่วนรวมหรือเปล่านะคะ ไม่อยากให้เสียเวลาไปทำในสิ่งที่แล้ว ทำแล้วเราไม่ได้ประโยชน์ ให้กับประชาชนไม่ได้สามารถทำงานให้ประชาชนได้เต็มที่อยู่ข้างนอกอาจจะทำได้มากกว่าเพราะขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งนะคะยังทำงานบุญเพื่อช่วยเหลือประชาชนอยู่ในเรื่องของการทำโครงการแก้วตาดวงใจผ่าตัดหัวใจผ่าตัดดวงตาให้คนยากคนจน
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้ก็ทำต่อเนื่องตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีจนขณะนี้ผ่าตัดหัวใจไปหมื่นกว่ารายละ
ค่ะ
ดวงตาไปแสนกว่ารายอยู่นอกการเมืองก็ยังทำให้กับประชาชนได้
เพราะฉะนั้นดูก่อนว่าจะเข้าหรือไม่เข้าซึ่งตอนนี้50-50
เงื่อนไขก็คือว่า ถ้าเราต้องไปนั่งทำเนี่ยก็ขอว่าสิ่งที่เราได้ทุ่มเทไปนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้นั่นเงื่อนไขนั้น
ค่ะ
นะคะ
งั้นเรียนถามเผื่อค่ะบนสมมติฐานที่ว่าถ้าคุณหญิงกลับเข้ามาจะเข้ามาใน ลูกหลานหรือว่ามาใหม่เลยคะ
ก็อีกยาวอะค่ะขอดูนิดนึงว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะท่านครับ
คำถามสุดท้ายปิดท้ายสั้นๆค่ะคุณหญิงได้ติดต่อกับคุณทักษิณบ้างไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา
ก็ ในช่วงระยะต้นๆช่วงนั้นก็ได้ติดต่อกันนะช่วงหลังนี่ไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะ
สักนานเท่าไหร่แล้วคะที่
นานแล้วค่ะนานแล้วเพราะว่าก็ไม่ทราบว่าคือติดต่อ ยากด้วย
ค่ะ
<laughs> นะคะไม่ได้คุยกันเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักปี2ปีเรียนนัดล่วงหน้ามาสัมภาษณ์คุณหญิงอีกครั้ง <laughs> ว่าตกลงตัดสินใจยังไงนะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตกลงแล้วคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมือง จะถูกนำมารวมอยู่ในแผนปลองดองหรือไม่นะคะเช้าวันนี้คุณผู้ชมสดจากลาดประเขานะคะเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็เป็นที่พักเป็นที่ที่เธอบอกว่ามีความสุขวาดภาพทำอาหารให้ลูกๆได้เป็นภรรยาเหมือนอย่างที่อยากจะเป็นมาตลอดได้ทำหน้าที่ลูกอย่างที่อยากทำมาตลอดแต่15 ปีที่ผ่านมายุ่งจนไม่ได้ทำเลยนะคะเช้าวันนี้อากาศสดใสที่นี่นะคะเดี๋ยวจะแอบดูน้องๆค่ะว่าไปโรงเรียนกันหรือยังวันนี้ขอบพระคุณคุณหญิงนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ